สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Ngamcheewa Channel และเมนูชานมไต้หวันที่ชงง่ายมากๆ ไม่ต้องต้มไม่ต้องกรองกากชาให้ยุ่งยากแค่ใส่น้ำร้อนแล้วก็เติมหวานมันได้ตามชอบเลย แล้วยังเอาใจคนชอบเคี้ยวมุกหนึบๆด้วยมุก brown sugar รสหวานพอดีในตัวหอมกลิ่น brown sugar ถ้าพร้อมแล้วไปดูวิธีชงชานมแบบง่ายที่สุดกันเลย วัตถุดิบหลักจะใช้ผงชานมไต้หวันตรา alls หอมเข้มเต็มรสชาอัสสัมมีรสหวานเบาๆในตัว ผงสีน้ำตาลอ่อนแบบละเอียดละลายง่ายสุดๆ เปิดถุงปุ๊บก็ได้กลิ่นชาไต้หวันลอยขึ้นมาเลย ซูมให้ดูกันแบบชัดๆ แพ็กเกจก็ดีงามเก็บรักษาง่ายเป็นถุงซิปล็อกไม่ต้องเทใส่ภาชนะก็ได้ สามารถปิดแบบนี้ได้เลยล็อกแน่นสนิท ใช้ง่ายเก็บง่ายสะดวกสุดๆ เรามาชงแก้ว สิบสอง ออนซ์กันก่อน ใช้ผงชานมไต้หวันตรา alls หนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งหรือประมาณ ยี่สิบ กรัม น้ำตาลทราย สอง ช้อนชาแบบเบาๆ พอดีช้อนไม่ต้องตักพูน น้ำร้อนเดือดจัดเลยนะ เจ็ดสิบห้า มิลลิลิตร ละลายง่ายมากจ้า เอาจริงๆ คนประมาณ สิบ ครั้งก็ละลายหมดแล้วนะคะ เติมนมข้นจืด ยี่สิบ มิลลิลิตร สูตรนี้ลี่เน้นรสชานมเป็นหลักเลย แต่ถ้าใครชอบหวานมันก็สามารถเพิ่มน้ำตาลครีมเทียมได้ สีชาน้ำตาลอ่อนแบบละมุนละมุน ตักน้ำแข็งเต็มแก้ว สิบสอง ออนซ์ แล้วก็เทชานมไต้หวันลงไปได้เลย เห็นไหมชงง่ายมาก ไม่ถึงหนึ่งนาทีก็ได้กินแล้ว บุก brown sugar ตา alls ถุงหนึ่งคุ้มค่ามาก เนื้อเยอะน้ำน้อย เฉพาะเนื้ออย่างเดียวก็ตั้ง เก้าร้อย กรัม ใครที่ต้มไข่มุกแล้วต้องเหลือทิ้งทุกวันเปลี่ยนมาใช้แบบนี้ได้เลยค่ะ สะดวก มีรสชาติหวานเบาๆในตัวกำลังดี รสหวานไม่ตีกับเครื่องดื่ม เคี้ยวหนุบหนับสนุกมากๆ ปิดฝาพร้อมเสิร์ฟ ชงกินง่าย ชงขายก็คล่อง แก้ว สิบหก ออนซ์ เราจะใส่ผงชานมไต้หวันตา alls ยี่สิบห้า กรัม หรือประมาณ สอง ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย สอง ช้อนชาครึ่งตักแบบพอดีช้อนไม่ต้องพูนนะจ๊ะ น้ำร้อนเดือดจัดเลย หนึ่งร้อย มิลลิลิตร คนผสมเครื่องดื่มกับน้ำร้อนให้ละลาย แป๊บเดียวก็ละลายแล้วค่ะ เติมนมข้นจืด ยี่สิบห้า มิลลิลิตร ผงชานมไต้หวันที่เราใช้วันนี้เป็นแบบถุง สามร้อย กรัม แต่ถ้าใครใช้เยอะชอบแบบถุงใหญ่ๆ ขนาด หนึ่งพัน กรัมก็มีนะ สีชาสวยละมุนน้ำตาลอ่อนดูน่ากินไม่น่ากลัว เตรียมน้ำแข็งเต็มแก้วแก้วขนาด สิบหก ออนซ์ เทชานมไต้หวันผ่านน้ำแข็ง กลิ่นชาหอมๆ ดื่มชาเย็นๆ เคี้ยวคู่กับบุก brown sugar อร่อยแบบง่ายๆ ฟินๆ ปิดฝาพร้อมเสิร์ฟ อร่อยแบบฉบับไต้หวัน กลมกล่อมละมุน มือใหม่ชงไม่เก่งก็หัดชงแบบนี้ได้ง่ายๆ แก้ว สิบแปด ออนซ์ ผงชานมไต้หวันตรา alls สามสิบ กรัม หรือประมาณ สอง ช้อนโต๊ะครึ่ง น้ำตาลทรายขาว สาม ช้อนชา ตักแบบพอดีช้อนนะจ๊ะ เพราะเราไม่ได้เน้นหวานมาก น้ำร้อนแบบเดือดจัดเลย หนึ่ง ร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร คนผสมทุกอย่างให้ละลายเข้ากันดี แล้วก็มาปิดท้ายด้วยนมข้นจืด สามสิบ มิลลิลิตร หรือ หนึ่ง ออนซ์ ผสมทุกอย่างให้ละลายเข้ากันดี เตรียมน้ำแข็งเต็มแก้ว สิบแปด ออนซ์ เทชานมผ่านน้ำแข็ง ช่วยประหยัดเวลาในการต้มชาชักชาไปได้เยอะเลย บุก Brown Sugar ทำมาจากสาหร่ายทะเล หอมตั้งแต่ยังไม่เปิดถุงเลยนะ แค่เปิดกล่องออกมาก็ได้กลิ่นบุก Brown Sugar เลยค่ะ ไปต่อกันที่แก้วไซส์ใหญ่สุดของวันนี้ ยี่สิบสอง ออนซ์ ผงชานมไต้หวันตรา alls สามสิบห้ากรัม หรือประมาณ สาม ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย สาม ช้อนชาครึ่งที่ไม่ใส่นมข้นหวานเพราะเดี๋ยวจะหนักนมเกินไป เราอยากเน้นรสชา น้ำร้อนเดือดจัด หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิลิตร คนผสมทุกอย่างให้ละลายเข้ากันดี แล้วก็เติมนมข้นจืดอีกนิดนึง สามสิบห้า มิลลิลิตร ผสมทุกอย่างให้เข้ากันอีกทีเป็นอันเสร็จเรียบร้อย สะดวกสบายมากสำหรับใครที่ชงกินเองอยู่บ้านชิลๆ หรือจะเอาไปชงขายก็ได้ไปผสมกับชากาแฟโกโก้ก็ได้อีกหลากหลายเมนู แล้วแต่ไอเดียของเราจะ create ได้เลย บุก Brown Sugar ก็ได้กำไรดีต้นทุน หนึ่ง ช้อนหรือประมาณ ยี่สิบ กรัมอยู่ที่ หนึ่ง บาทนิดๆเอง ถุงใหญ่เน้นเนื้อเยอะดีต่อใจแม่ค้า ใครที่ชอบกินชานมไต้หวันติดชานมแล้วก็ชอบความสะดวกสบายด้วย ไอเทมนี้เหมาะมากๆเลย เพราะว่าชงง่ายสุดๆ ดื่มชานมหอมสดชื่น เคี้ยวบุก Brown Sugar สนุกสนุก ลองไปทำตามกันดูนะคะ สำหรับใครที่ติดชานมแต่ไม่อยากกินเยอะกลัวรู้สึกผิดก็นี่เลยจ้าแก้วเล็กไซส์มินิ ไม่เน้นอิ่มเน้นหายาก ผงชานมไต้หวันและบุก Brown Sugar ตรา alls ลี่จะแปะลิงก์ช่องทางสั่งซื้อเอาไว้ให้ตรงคำอธิบายใต้คลิป หรือดูรายละเอียดได้ตามเพจที่ขึ้นตรงหน้าจอ ขอบคุณที่รับชมฝากกดติดตามเพจชามาลีและ YouTube Ngamcheewa Channel ให้เหมือนเดิม ครั้งหน้าเจอกันค่ะ